สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับครูสรรพสิทธิ์นะครับในชุดการสอนที่เป็น วิดีโอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นตัวอย่างในบทที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นภาพไอโซเมตริกเช่นเดิมนะครับ โดยวันนี้นะครับก็จะเป็นภาพในส่วนของภาพไอโซเมตริกนะครับ ซึ่งถามว่ายากไหมก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ก็จะมีในส่วนของการใช้เครื่องมือเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ซึ่งจะทำให้งานเรานั้นสามารถสร้างชิ้นงานได้ง่ายและก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ ไปเริ่มกันเลยนะครับ ซึ่งชิ้นงานนี้นะครับเราก็จะเปิดชิ้นงานในส่วนของ ในด้านของ front plane นะครับ ซึ่ง front plane นั้นนะครับก็จะมี มิติก็คือความกว้าง 40 และก็ความสูง 30 นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกนะครับ เปิดสเก็ตที่ front plane นะครับ จากนั้นไปเลือกเครื่องมือก็คือ corner rectangle นะครับ ไปเริ่มที่จุด origin นะครับ จากนั้นก็กด select แล้วเราไปเลือกคำสั่งก็คือ smart dimension เพื่อกำหนดขนาดนะครับ อยู่ที่ 40 นะครับ แล้วก็ความสูงอยู่ที่ 30 นั่นเอง นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วออกจากสเก็ตนะครับ แล้ว set isometric นะครับ จากนั้นเราจะทำการยืดออกไปนะครับ อยู่ที่ 50 มิลลิเมตรนะครับ เราก็เลือกใช้คำสั่ง extrude boss นะครับ ก็เป็นคำสั่ง blind แล้วก็สลับ direction ไปยืดออกไปด้านหลังนะครับ ระยะที่ยืดออกไปก็คือ 50 นั่นเองนะครับ จากนั้นกด เครื่องหมายถูก นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำ ในส่วนลักษณะที่เป็นตัว T นะครับ เป็นตัว T ตรงนี้นะครับ เราก็จะเปิดสเก็ตที่ด้านหน้าของผิว แล้วก็คลิกสเก็ต นะครับ set normal to นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการ สร้างนะครับ รูปทรงด้านข้างนะครับ เพื่อให้เป็นรูปตัว T แต่ทำครึ่งเดียวนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง line นะครับ เข้ามากำหนดเริ่มที่จุดขอบนะครับ เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็ทำเป็นลักษณะ ตัว T นะครับสร้างร่างแบบคร่าวๆนะครับ แล้วเราทำ ค่อยกำหนดขนาดอีกทีหนึ่ง นะครับ จากนั้นก็ Smart Dimension นะครับ ความสูงตรงนี้อยู่ที่ 10 นะครับ ระยะนี้อยู่ที่ 5 นะครับ ทีนี้ เราจะทำการสร้างโดยใช้เส้น center line เข้ามาช่วยนะครับ การที่จะสร้างเส้น center line นะครับ เราเอาเมาส์ไปชี้ที่เส้นหลักนะครับ จะเห็นจุดที่เป็นจุดกึ่งกลาง นะครับ แล้วก็สร้างเส้น center line ขึ้นมา 1 เส้นนะครับ เราก็จะกำหนดเส้นขอบนี้ไปถึงเส้นกึ่งกลางนะครับ ซึ่งเขาจะมีระยะอยู่ที่ 15 ครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่ 7.5 นะครับ เราก็ กำหนดขนาดตรงนี้อยู่ที่ 7.5 นะครับ จากนั้นก็ระยะขอบตรงนี้นะครับ แบ่งครึ่ง8นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ที่ 4 นะครับ ครับก็จะได้ระยะตรงส่วนนี้ออกมา เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้จะมีคำสั่งเพิ่มเติมมาให้เรียนรู้กันก็คือ Mirror Entity นะครับ คือการ Copy นะครับ ระยะนะครับ แล้วก็กำหนดการ Copy เส้นนะครับ ตรงเส้นนี้นะครับ Entity to Mirror ก็คือเราเลือกเส้นที่เราต้องการ Copy ทั้งหมด Mirror About ก็คือในส่วนของ จุดที่เราต้องการ Copy นะครับ เมื่อได้แล้วเราก็กดเครื่องหมายถูก นะครับ เราจะได้ระยะ นะครับที่ต้องการตัดออกแล้วเหลือรูปทรงที่เราต้อง จากนั้นนะครับเราก็จะ ออกจากสเก็ตนะครับ แล้วก็เซตไอโซเมตริกนะครับ จากนั้นจะเลือกคำสั่งในส่วนของ extrude cut นะครับ คำสั่งโปรแกรมเขาก็จะรู้แล้วว่าตัวที่เราสร้างขึ้นมานะครับ จะมีส่วนที่จะใช้สำหรับในการตัดออกนะครับ ทีนี้เราปรับ direction ให้เป็น through all เลยนะครับ ปรับ direction ให้เป็น through all เขาก็จะตัดทะลุนะครับ ก็กดเครื่องหมายถูก นะครับ เราก็จะได้ระยะนะครับในการตัดออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ รูปทรงเข้ามาแล้วประมาณ 50% ทีนี้ก็จะเหลือในส่วนของ นะครับด้านข้างนี้ นะครับ ทีนี้เราก็เปิดสเก็ตที่ผิวด้านข้างนะครับ จากนั้นเราสร้างเส้น นะครับ center line ขึ้นมาก่อน จากนั้นก็มา Active เส้นหาจุดกึ่งกลาง นะครับ แล้วก็กด select ออกไป นะครับ ลักษณะของชิ้นงานนี้ก็สร้างคล้ายๆกับ ตัว T เหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราสร้างเส้น center line เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเลือกคำสั่ง line ขึ้นมานะครับ ก็เริ่มจาก กึ่งกลางของเส้นนะครับ แล้วก็ตัดขึ้นไปนะครับ ยกระดับประมาณนะครับ เป็นการประมาณ นะครับ แล้วก็ทำเป็นลักษณะ เป็นรูปตัว T เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดลงมา แล้วก็มาจุดสัมผัสกัน เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เราสร้างเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอา รูปตัวทีนี้ให้มาอยู่กึ่งกลางระหว่าง เส้น center line นะครับเราก็จะใช้เมาส์คลิกแล้วก็กด Ctrl นะครับเพื่อเลือกหลายจุดนะครับแล้วก็ เลือกเส้น center line นะครับ จากนั้นเราจะทำการเลือก symmetric นะครับ ระหว่าง2เส้นนี้ก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่างเส้น center line พอดี นะครับ ทีนี้ก็เส้นด้านล่างก็เช่นเดียวกันกด Ctrl นะฮะ แล้วก็เส้น center line แล้วก็ symmetric เหมือนกันนะครับ จากนั้นเราทำการกำหนดขนาดครับ ขนาดของเขาก็ ความสูงขึ้นไป10นะครับก็ใช้คำสั่ง Smart Dimension เลือกเส้นถึงผิวตัวนี้10นะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็5ใช่ไหมครับ จากนั้น ด้านบน 25 ด้านล่างนะครับ ขอบนี้ถึงขอบนี้ 15นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเขา อยู่ที่5ดังนั้นเส้นเราก็จะกลายเป็นเส้นสีดำทึบทั้งหมดละนะครับ ถือว่า fully defined นะครับจากนั้นก็ออกจาก Sketch Set Isometric นะครับจากนั้นทำการตัดออกนะครับ ก็ใช้คำสั่ง extrude cut เลือกคำสั่งเป็น to all นะครับ direction เป็น to all จากนั้นก็กดเครื่องหมายถูก นะครับ ชิ้นงานเราก็สามารถที่จะสร้างออกมาเป็นไปตามแบบที่เรากำหนดนะครับ เพื่อเป็นการตรวจสอบนะครับก็เข้าดูในส่วนของ Mass Property นะครับ ชิ้นงานเราตอนนี้อยู่ที่ 37.75 กรัม นะครับตอนนี้เป็นในส่วนของการตรวจเช็คคำตอบนะครับ เปลี่ยนสีสันให้คล้ายกับ ในส่วนของภาพตัวอย่างนะครับ ก็เลือกสีที่เราต้องการนะครับ ตอนนี้เนาะโอเคสว่างนิดนึงก็ ใกล้เคียงกันนะครับประมาณนี้ครับ ก็กดเครื่องหมายถูกนะครับตอนนี้ก็ได้ชิ้นงาน เป็นไปตามแบบที่เราวางเอาไว้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับก็ฝากไป ฝึกฝนนะครับและ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สร้างคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ